สวัสดีครับน้องๆครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่มีฟองแชนแนลนะครับ วันนี้พี่มาแจก ในส่วนของ truemoney wallet อีกแล้วนะครับน้องๆเดี๋ยววันนี้พี่จะพาน้องๆมารับ truemoney wallet นะครับผมก็ ก่อนอื่นนะครับน้องๆพี่อยากให้น้องๆช่วยแชร์คลิปนี้ให้พี่หน่อยนะครับก็คนละ1แชร์จะเป็นอะไรที่ขอบคุณมากเลยนะครับน้องๆนะแล้วก็ น้องๆเนี่ยดูคลิปนี้ของพี่ให้จบเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปรับtruemoney wallet นะครับผมโอเคครับไปดูกันเลยดีกว่านะฮะ สำหรับน้องๆคนไหนนะที่อยากจะร่วมกิจกรรมกับเรานะครับวิธีการง่ายๆนะครับน้องๆนะ เพียงแค่ให้น้องๆนี่นะครับเข้าไปที่ LINE เสร็จแล้วนะครับ ให้น้องๆเข้าไปที่ เพิ่มเพื่อนนะครับ ไปที่คำว่าค้นหา สำหรับ LINE ตัวนี้ของพี่นะครับพี่จะมีไว้แค่ ให้น้องๆเนี่ยเข้าไปรับ ในส่วนของ truemoney wallet เท่านั้นนะครับพี่จะไม่ส่งข้อความไปรบกวนใดทั้งสิ้นนะครับ เต็มที่คือวันหนึ่งเนี่ยไม่เกิน1ข้อความ2ข้อความแน่นอนนะครับแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยพี่จะยังไม่ส่งไปแน่นอนนะครับน้องๆก็สบายใจได้นะครับไม่ต้องเปิดไม่ต้องปิดแจ้งเตือนก็ได้นะครับคือไม่มีการรบกวนอยู่แล้วนะฮะหรือว่าน้องๆจะปิดแจ้งเตือนก็ได้นะครับแต่ว่าไม่ต้องบล็อกก็ได้ครับเพราะว่ามันไม่ได้เป็นอันตรายอะไรทั้งสิ้นนะครับ วิธีการคือ แอดนะฮะ648นะครับ แล้วก็ UNWMB นะครับ นี่คือ ไลน์แอดของมีฟองแชนแนลนะครับน้องกดค้นหาปั๊บเนี่ยมันจะเจอแบบนี้นะครับ ให้น้องๆที่ต้องการร่วมกิจกรรมนะครับ กดเข้าไป ที่เพิ่มเพื่อน เสร็จแล้วให้น้องๆเนี่ยนะครับเข้าไปที่แชทครับ หลังจากที่เข้ามาที่แชทเนี่ยน้องๆจะเห็นโอ้โหมีแบบว่า พี่แจกอยู่เยอะนะแจกทุกวันนะตั้งแต่ทำกิจกรรมมา5วันคือแจกไปเลยฮะ5ครั้งนะ นี่คือเมื่อวานเป็น EP ที่4นะครับพี่ก็แจกไปถึง4วันติดๆนะครับตั้งใจว่าจะแจกทุกวันนะครับน้องๆคนไหนที่อยากจะเข้ามา ร่วมกิจกรรมก็สามารถร่วมกิจกรรมได้ทุกวันนะครับหรือว่าใครจะค่อยๆสะสมนะฮะtruemoney wallet นะครับเก็บเล็กผสมน้อยไปนะครับก็สามารถทำได้นะครับน้องๆเพราะว่าพี่แจกทุกวันจริงๆนะฮะ โอเค เข้าไป ด้านในนะครับแล้วพิมพ์นะฮะต่อไปนี้พี่จะพิมพ์ keyword นะสำหรับการกรอกแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีข้อความลับเข้ามานะครับถ้าน้องพิมพ์ keyword ของพี่เนี่ยไม่ถูกต้องข้อความก็จะไม่เด้งขึ้นมานะครับแต่ถ้าเกิดว่าน้องพิมพ์ถูกต้องมันจะเด้งขึ้นมานะครับผมโอเคครับพิมพ์ไปว่า ROV 8 0นะครับ แบบนี้นะฮะ ROV 80 เสร็จแล้ว น้องๆกดส่งไปนะครับ ปึ๋ง ข้อความจะเด้งมาแบบนี้นะครับน้องๆนี่นะ กิจกรรมนี่นะครับสุ่ม นะฮะ True Money Wallet EP ที่ 5 นะครับกับมีฟอง Channel นะครับนี่นะ หมายเหตุนะครับกิจกรรมนี้นะจะไม่มีทางส่งไปหาน้องๆก่อนนะครับ เพื่อป้องกันอันตรายจากมิจฉาชีพทางเรามีเพจเดียวเท่านั้นนะครับโอเคนะครับ ผมก็เมื่อมาลักษณะนี้ให้น้องๆกดไปที่ลิงก์นะครับ ถ้าลิงก์มาจากพี่นะครับน้องๆปลอดภัยแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วง เพราะว่า พี่เนี่ยจะไม่ส่งอะไรไปรบกวน แบบว่าเป็นลิงก์แปลกๆไปแน่นอนนะครับ เพราะว่าพี่ป้องกันมิจฉาชีพด้วยนะครับ มาถึงหน้านี้ให้น้องๆเนี่ยใส่เบอร์โทรของน้องไปนะครับ ที่เป็นเบอร์โทรสำหรับร่วมกิจกรรมนะครับ 0812345678 อะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นเบอร์ของน้อง แล้วก็กดตกลงนะครับน้อง เมื่อน้องกดตกลงไปปั๊บเนี่ย มันจะทำการสุ่มอัตโนมัติเลยนะครับ มันจะทำการสุ่มยอดเงินให้น้องนะครับ ว่าน้องจะได้กี่บาทนะครับ ถ้าน้องมาทันนะ แต่ถ้าเกิดน้องมาไม่ทันก็มันก็จะเป็นการเต็มนะครับ เพราะพี่จำกัดจำนวนไว้นะครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับ แจกทุกวัน แจกตลอด แจกเรื่อยๆ แจกจนน้องเบื่อไปเองนะฮะ แล้วก็พี่จะยังแจกเรื่อยๆ ต่อให้แบบไม่มีคนร่วมกิจกรรมก็ตามนะครับ ผมก็ยังไงน้องๆที่เข้ามาร่วมกิจกรรมแล้วก็ฟังถึงตรงนี้นะครับ อย่าลืมกดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับ กดไลค์กดติดตามพี่ด้วยนะ จะได้แบบว่าเห็นทุกวันนะครับ เวลาพี่จัดกิจกรรมนะครับ ผมโอเคนะฮะ สำหรับคลิปนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ กับมีฟองแชนแนลนะครับ จะเป็นคลิปอะไรนั้นก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามไว้นะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีครับ